สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งเครื่องหยอดข้าวโพด 3 แถว จานคู่นั่งขับแบบขาอิสระนะคะ ให้ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ชื่อหยัง เพิ่นชื่อหยังนะคะ คือคุณประคองนะคะ ขุนณรงค์นะคะ ส่งให้คุณประคอง ขุนณรงค์นะคะ ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตัวนี้นะคะ สามแถว จานคู่นั่งขับ ขาอิสระนะคะ ดูโดยรอบนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากดูมากนะคะ ตัวนี้จานกบนะคะ จานกบ ตัวนี้จานใบขี้เมานะคะ ที่กบนะคะ มีจานกบ ตัวกบมีสองตัวนะคะ ตัวกบมีสองตัว นี่ค่ะ ตัวกบนะคะ มีสองตัวนะคะ ดูโดยรอบนะคะ ลูกค้านะคะ ถังปุ๋ยนะคะ ดูถังปุ๋ยนะคะ ดูถังปุ๋ยนะคะ ดูถังปุ๋ย ถังข้าวโพดนะคะ ถังข้าวโพดดูโดยรอบนะคะ ตัวนี้กำลังนำส่ง มานำส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้รถไปรษณีย์ค่ะ รถไปรษณีย์นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ค่ะ อีกเครื่องส่งที่อำเภอหยัง อีกเครื่อง
หนองโพ
อำเภอ
เอ๊ะ ตำบลหนองโพ จังหวัดศรีมหา
อำเภออะไร
ศรีมหาโพธิ์ จังหวัดนี่ ปราจีนบุรี
ส่งที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีนะ อีกเครื่องหนึ่ง วันนี้ส่งสองเครื่องพร้อมกันนะคะ ส่งสองเครื่องพร้อมกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ สามแถวจานคู่นั่งขับขาอิสระนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางง่ายๆนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้รถของเรา ตัวนี้รถของไปรษณีย์ มาถ่ายเข้ารถไปรษณีย์นะคะ ง่ายๆ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ มาจองไว้เลยนะคะ สามแถวจานคู่นั่งขับขาอิสระนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอที่ลูกค้าอยู่ ไปรษณีย์จะโทรหา แล้วก็ไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์แล้วรับของที่ไปรษณีย์ค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ทั้งจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเรานะคะ สั่งมานะคะ ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองท่านค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ